ปล่อยกระต่ายของข้าเดี๋ยวนี้นะเจ้าหัวขโมย เสียงเล็กเหมือนเด็กตัวน้อย แต่ดูแข็งกร้าว ดังมาจากทางด้านหลังของข้า เมื่อข้าหันหลังกลับไป ก็พบกับเด็กหญิงคนหนึ่ง ที่อยู่ในชุดของชาวป่า เสื้อผ้าค่อนข้างเก่าและขาด มีรอยเย็บและซ่อมแซมตลอดทั้งตัว แต่ถึงแม้จะเก่า แต่ก็ดูเรียบร้อย ดูกระชับ เหมาะสมเข้ากับแววตาที่สดใสของเด็กหญิงตัวน้อย รองเท้าที่ถักด้วยหวายและเชือกปอ ข้าดูแล้วอายุของนางน่าจะไม่เกิน10 ขวบ ในมือของนางถือธนูที่ทำด้วยไม้ไผ่ นางจับธนูและลูกศร เฉียงหัวลูกธนูลงดิน แต่มือของนางยังรั้งสายเอาไว้ และพร้อมที่จะขึ้นลำและยิงอยู่ตลอดเวลา นางจ้องมองข้าพลางเดินเข้ามาอย่างช้าๆ ข้าเพิ่งจะจับกระต่ายตัวนี้ได้ เหตุใดเจ้าจึงว่าข้าขโมยกระต่ายของเจ้าเล่าเด็กน้อย ข้าเอ่ยถามนาง ก็ข้าเจอกระต่ายตัวนี้ก่อน ข้ายิงมันโดนเต็มๆ ข้าคิดว่ามันตายแล้ว แต่พอข้าจะจับมันก็วิ่งหนีมา พอข้าตามมาก็เจอว่าเจ้าขโมยจับกระต่ายของข้าไปแล้ว เด็กน้อยตอบ แล้วข้าจะรู้ได้อย่างไรเล่าว่าเจ้าพูดจริง ข้าถามนางกลับ ขณะที่มือยังหิ้วหูกระต่ายอยู่ ข้าคิดว่าข้ายิงถูกมันแน่ๆ บางทีถ้าเจ้าดูดีๆ เจ้าอาจจะเจอบาดแผลบนตัวของมัน เด็กน้อยตอบ มันเป็นเช่นที่นางพูดจริงๆ ที่ขาหลังของกระต่ายตัวน้อยตัวนี้ มีรอยแผลของลูกธนูเฉี่ยวมาจริงๆ ข้าคิดในใจ เจ้าเอากระต่ายคืนข้ามาเถอะนะ นั่นเป็นอาหารเช้าของแม่ข้า ข้าซุ่มรอมันตั้งนานกว่าข้าจะยิงมันได้ แล้วอีกอย่างในป่านี้ ก็มีเพียงกระต่ายเท่านั้นที่ข้าพอจะจับมันได้ ถ้าเจ้าเอามันไป วันนี้แม่ของข้าต้องไม่มีอาหารเช้ากินแน่ๆ เด็กหญิงเอ่ย แม่ของเจ้างั้นหรือ แล้วบ้านของเจ้าอยู่ที่ไหนเล่า เหตุใดแม่เจ้าจึงให้เด็กตัวน้อยอย่างเจ้าออกมาล่าสัตว์ในป่าคนเดียวเช่นนี้ ข้าเอ่ยถาม บ้านข้าอยู่ชายป่าฟากโน้น เด็กหญิงเอ่ยพร้อมกับชี้นิ้วไปทางด้านหลังของข้า ท่านแม่ของข้าป่วยหนัก ร่างกายของนางไม่แข็งแรง หมอบอกว่านางเป็นโรคที่ไม่มีทางรักษาหาย ถ้าข้าอยากให้นางอยู่กับข้าไปนานๆ ต้องห้ามให้นางทำงานหนัก และต้องหาของกินดีๆมาให้นาง แต่ข้าก็ทำได้เพียงปลูกผัก และหาสัตว์ตัวเล็กๆเท่านั้น เด็กหญิงกล่าว อย่างนั้นหรือเด็กน้อย แต่ตอนนี้ข้ารู้สึกหิวมาก และข้าเดินทางมาหลายวัน และเมื่อคืนฝนก็ตกหนัก ข้าเปียกไปทั้งตัว ข้าขอแวะอาบน้ำและหาอะไรกินที่บ้านของเจ้าได้หรือไม่ ข้าเอ่ยถามเด็กน้อย เด็กน้อยขมวดคิ้วเหมือนครุ่นคิดอยู่สักครู่ ก็เอ่ยถามข้าขึ้นมาว่า ท่านเป็นโจรภูเขาหรือเปล่า เด็กน้อยถาม ไม่ ข้าไม่ใช่โจรภูเขา ข้าตอบ แล้วท่านเป็นคนของเจ้าเมืองหรือเปล่า เด็กหญิงถามอีกครั้ง ไม่ ข้าไม่ใช่คนของเมืองนี้ ข้าเป็นคนของเมืองอื่น ที่เพิ่งเดินทางมาถึง ทำไมหรือเด็กน้อย แถวนี้มีโจรชุมหรือ ข้าถามเด็กหญิง ใช่แล้วแถวนี้โจรเยอะ และแม่ของข้าบอกว่า ห้ามข้าเข้าใกล้คนของเจ้าเมือง มันอันตราย เด็กหญิงตอบ อย่างนั้นหรือเด็กน้อย เมื่อกี้เจ้าบอกว่าเจ้าจับได้เพียงกระต่ายใช่หรือไม่ แต่เห็นทีวันนี้แม่ของเจ้าจะได้กินเสือเพิ่มอีกตัวแล้วล่ะ แล้วทันใดนั้นเอง เสือลายพาดกรลำตัวยาวขนาด2 วาเป็นอย่างน้อย ก็กระโดดขึ้นจากทางด้านหลังของเด็กหญิง มันซุ่มอยู่นานแค่ไหนข้าไม่อาจจะทราบได้ แต่รู้ตัวอีกทีมันก็กระโจนขึ้น นาทีนั้นไม่ข้าก็เด็กหญิง หากหลบไม่ทันต้องเสร็จมันแน่ๆ และเร็วพอกัน มีดสั้นในมือของข้าปักเข้ากลางหน้าผาของมันอย่างรวดเร็ว ตัวมันม้วนเป็นวงกลม และดิ้นอยู่สักพักใหญ่ ด้วยความตกใจเด็กหญิงตัวแข็งทื่อ และทรุดตัวลงกับที่ ข้าโผล่ตัวเข้าหาเด็กหญิง และไม่นานเสือโคร่งตัวนั้นก็สงบนิ่งลง เด็กน้อยยังนั่งตัวสั่น และโผล่เข้ากอดข้าตอบ เอาน่าเด็กน้อย เสือตัวนั้นมันตายแล้ว ข้าปลอบเด็กน้อยและลูบหัวนางอย่างอ่อนโยน แต่มันก็หาเป็นเช่นนั้นไม่ มีดเล่มเดียวไม่อาจจะหยุดสัตว์ร้ายตัวนั้นไว้ได้ ข้าไม่รู้ว่ามันตั้งตัวได้ตั้งแต่เมื่อไหร่ แต่รู้ตัวอีกทีเสือตัวนั้นก็กระโดดขึ้นอีกครั้ง ขนาดตัวที่มหึมากรงเล็บและคมเขี้ยวของมัน พร้อมที่จะขย้ำทั้งข้าและเด็กหญิง ให้แหลกเหลวไปพร้อมกันในคราวเดียว